เรื่องราวของศูนย์การเรียนรู้ที่ทางสำนักงานการท่องเที่ยวได้ของงบประมาณจากจังหวัดปัตตานีนะในการก่อสร้างเมื่อประมาณปี 2556 นะครับซึ่งก็นับถึงวันนี้ก็ 10 ปีเต็มนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ อยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนก็ติดตามไปในทางสำนักงานการท่องเที่ยวเนี่ย รับรู้ได้และเข้าใจได้นะครับเพราะมีการสอบถามถึงเรื่องราวนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับในกระบวนการของการก่อสร้างของรัฐ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่า เรื่องของกฎระเบียบต่างๆนะครับก็ยังไม่ หลายหน่วยก็ยังอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับในทางของผู้ที่ต้องการที่จะรับ ศูนย์เนี่ยไปดูแลต่อก็เขาก็อยากได้นะเรารู้ว่าเวลาคนอยากได้เนี่ยก็อยากได้แบบเร็วๆนะครับแต่ว่าในกระบวนการของรัฐเนี่ยมันมีขั้นตอนหลายๆขั้นตอนนะครับยกตัวอย่างเช่น ทางอบต.ตันหยงลุโละเนี่ยต้องการศูนย์การเรียนรู้นะครับงั้นทาง สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะตั้งปี 56 เป็นต้นมาก็พยายามที่จะศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายนะกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะมีการหารืออยู่กับทาง จังหวัดปัตตานีว่าวิธีการที่ถูกต้องในการที่เราจะถ่ายโอนไปอย่างถูกต้องและทางท้องถิ่นสามารถ เข้ามาบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องต้องทำอย่างไรบ้างนะก็เลยเป็นที่มาว่า ทางผมเองทางธนารักษ์เองนะครับแล้วก็ทางจังหวัดเองเนี่ยก็ได้ลงไปในพื้นที่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่การไปสำรวจตัวพื้นที่ว่าถ้าเราจะส่งมอบให้กับท้องถิ่นเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับนั้นกระบวนการเหล่านี้ ก็ได้มีการลงไป วัดตัวขนาดของพื้นที่ไปดูเรื่องของเอกสารที่ดินนะจนสุดท้ายวันนี้เนี่ยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีได้นำเรื่องราวของศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับขึ้นทะเบียนกับธนารักษ์เป็นที่เรียบร้อยนะดังนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือว่าเมื่อขึ้นทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางท้องถิ่นนะครับก็สามารถที่จะมาขอใช้ไม่ได้มาขอจากตัวจังหวัดนะครับไม่ได้มาขอใช้จากสำนักงานการท่องเที่ยวแต่ต้องไปขอใช้จากธนารักษ์ นะเมื่อธนารักษ์ให้ไปแล้วคราวนี้นะฮะเข้าสู่กระบวนการของการถ่ายโอนระหว่างตัวจังหวัดซึ่งทรัพย์สินณวันนี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินของจังหวัดนะครับก็จะถ่ายโอนไปสู่มือของท้องถิ่นจากนั้นท้องถิ่นก็สามารถเข้ามาบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดที่ผมพูดมาในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง2นาทีแต่กระบวนการนี้ใช้เวลาเป็นปีครับอันนี้ก็อยากจะนำเรียนให้กับทาง พี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับสำคัญที่สุดครับอย่างกรณีของกระแสข่าวที่ออกนะว่าเอ๊ะมันมีการติดค้างเรื่องของค่าน้ำค่าไฟจริงๆแล้ววิธีการแก้ไม่ได้ยากครับเรื่องค่าน้ำค่าไฟที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเกิดจากการบริหารจัดการของใครเราก็ไม่ทราบนะครับหรือแต่ว่าท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปฏิเสธไม่ได้เพราะมันถือว่าเป็นทรัพย์สินของ ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีนะครับในยุคใครผมก็ไม่ขอเอ่ยเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะแยกคนละเขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระฉะนั้นการต่างกรรมต่างวาระเนี่ยไม่ควรจะเอามาพูดคุยกันเพื่อให้เกิดประเด็นนะครับเพราะเรื่องของการถ่ายโอนไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดหนี้เรื่องของการพัฒนาในครั้งต่อไปก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเป็นหนี้นะครับซึ่งกรณีของการเป็นหนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของทาง สำนักงานการท่องเที่ยวในฐานะผู้รับผิดชอบกับทางการไฟฟ้านะซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งการไฟฟ้าและการท่องเที่ยวยังไม่เคยมีโอกาสมานั่งคุยกันเลย นะตัวผมเองผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยศูนย์การเรียนรู้มีหนี้สินค้างชำระอยู่นะฮะอันนี้ก็คืออยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าในกระบวนของการถ่ายโอนที่เราดำเนินการอยู่ตอนนี้เนี่ยถือว่า ลุล่วงไปแล้วในระดับถึง 80% ก็เหลืออีกประมาณ 20% ที่ทางท้องถิ่นเนี่ยต้องมาขอใช้จากธนารักษ์และก็อีก 10% ที่เหลือก็คือเป็นเรื่องราวของการที่ จังหวัดปัตตานีนะฮะจะใช้คำว่าจังหวัดเพราะทรัพย์สินไม่ใช่ของท่องเที่ยวท่องเที่ยวแค่เป็นผู้ดำเนินการนะครับแต่ตัวทรัพย์สินเป็นทรัพย์สินของจังหวัดคือเป็นเจ้าของงบประมาณเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ตัวจังหวัดก็จะทำเรื่องถ่ายโอนก็ใช้เวลาอีกผมคิดว่าไม่น่าจะนานมากนะภายในปี 66 เนี้ยกระบวนการเหล่านี้ผมคิดว่าเสร็จสิ้นแน่นอนนะครับฉะนั้นในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยก็สามารถที่จะวางแผนในการบริหารจัดการได้เลยนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านฟาติมะซาดิยามูหลังจากได้ลงไปพื้นที่ไปดูแล ว่าความเรียบร้อยอะไรต่างๆนะฮะไปติดตามต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะถ้าจะส่งมอบให้ท้องถิ่นเลยแล้วท้องถิ่นจะไปใช้เลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะศูนย์เนี่ย มันร้างตามที่พี่น้องประชาชนได้พูดคุยมาก็จริงคือมันโดนทิ้งให้มันอยู่เฉยๆเนี่ยมานานมากนะดังนั้นวันนี้เองเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้อนุมัติงบประมาณของจังหวัดเนี่ยเพื่อที่จะให้ ทางสำนักงานการท่องเที่ยวร่วมกับทางท้องถิ่นซึ่งจะเป็นผู้ขอรับในอนาคตเนี่ยไป ซ่อมแซมนะครับเพื่อให้ตัวศูนย์ที่มันมีบางส่วนที่ชำรุดไปอะไรไปเนี่ยให้มันกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมส่งมอบให้กับท้องถิ่นนะนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์การเรียนรู้และผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าครับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ศูนย์การเรียนรู้นี้ได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้ผมคิดว่า ในฐานะที่เป็นคนของราชการก็คิดว่าให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนตรงนี้ได้อย่างแน่นอนครับเพราะเราไม่ได้นิ่งดูดาย เรื่องราวนี้เนี่ยมันถูกพูดคุยมาค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ยตัวรัฐเองก็ดำเนินการอยู่ตลอดเวลาครับแต่ต้องให้เข้าใจว่ากระบวนการของรัฐนั้นเวลาจะของงบประมาณหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ว่าพูดวันนี้พรุ่งนี้ทำได้มันก็ต้องมีกระบวนการในการดำเนินการนะครับก็ขออนุญาตที่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้และเข้าใจอย่าง เข้าใจในเนื้อหาสาระพร้อมๆกับทางรัฐไปด้วยกันนะครับถ้าเราเข้าใจกันเราก็จะรู้ว่ากระบวนการเป็นแบบไหนอย่างไรและมันจะพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวได้อย่างไรครับ